สวัสดีทุกคนมาที่วัดไก่เตี้ย มาดูพื้นที่เสี่ยงนะครับ พื้นที่สุ่มเสี่ยง ลุ้นกัน พระพุทธโชคดี
นี่จะหกหก เก้าเก้า
พระพุทธโชคดีศรีมงคลชัย
สองแปด
วัดไก่เตี้ย
หกหกมีสองอัน เก้าเก้าอันหนึ่ง
อันนี้เยอะเหลือเกิน
แปดสาม
พื้นที่เสี่ยงใช่ไหมเนี่ย
สี่สามสี่แปด
นะ อันนี้ก็เรียกพื้นที่เสี่ยง โอ้โห
สี่สองสี่สอง
เพียบเลยพื้นที่เสี่ยง โอ้โหเนี่ยชอบตัวไหนชอบตัวนี้มากกว่าเนี่ย สามศูนย์เก้าหก กับตัวเนี้ย นี่สี่สองนี่ กับตัวนี้เนี่ยชอบตัวนี้นี่ กับตัวนี้โอ้มีตัวสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นี่เขาชอบตัวนี้ เขาชอบตัวนี้พื้นที่เสี่ยง หกหกก็ยังมีเลย เพราะตรงนี้มันมีแต่สองตัวเลขนี้เขาจะมีแต่สองตัว ก็มีเลขไอ้ไข่ด้วยนะไอ้ไข่จะสามตัว วันนี้วันนี้เน้นตัวนี้นะสองเจ็ด สองเจ็ดกับตัวนี้นี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ตัวนั้นเจ็ดสี่ตัวนี้สี่เจ็ด แล้วก็ สี่สอง นะ เน้นสี่สอง สามแปด <coughs> ไอ้เสือ
เดี๋ยวมาหายายที่ลูก
สี่สาม กับสามศูนย์เนี่ย
มามา
เน้นตัวเนี้ยนวดไปแล้วเมื่อกี้
มาแล้ว รู้สึกเลยจะมาเคลียร์เคลียร์กันด้วยไหม
<laughs> เอ้ยรู้ไหมเราเป็นใคร ไอ้เสือยิงอีกนวดเสร็จแล้วยิง <coughs>
มามาเสือมา
เสือมานี่ลูก ยิง ดูหน่อยให้เขา <coughs> มีตัวนี้ด้วยนะ ไม่จับฉลากนะ หนึ่งแปด หนึ่งแปดสาม <laughs> สาธุ ไปเลย โอเคสาธุเฮงเฮงรวยๆ หนึ่งแปดสาม กับสองเจ็ด สี่สอง เสือ